สวัสดีครับผมนุกนะครับผมครับมาอยู่กับช่วงรีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเซรั่มนะครับเป็นโรจูคิสไฟโตเรตินอลนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ นี่ผมก็ไปซื้อจากเซเว่นมานะครับผมหลักสิบนะครับผมไม่ถึงร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซรั่มไฟโตเรตินอลนะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องเอ่อ ช่วยลดเลือนริ้วรอยจากสิวนะครับผมแล้วก็ผิวกระชับผิวนุ่มเด้งมือขึ้นนะครับผมแล้วก็เสริมความยืดหยุ่นผิวนะครับผมแล้วก็จัดการความหมองคล้ำของผิวนะครับลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะครับผม แล้วก็ กระชับรูขุมขนด้วยนะ นี่นะอันนี้ผมก็ จะลองใช้เป็นเรตินอลครั้งแรกนะครับผมซึ่งตามที่ผมดูรีวิวมานะครับเขาว่าใครที่ใช้เรตินอลมันจะดันสิวอุดตันที่อยู่ใต้ผิวหนังนะครับผมดันออกมานะผมก็จะลองใช้แบบ วันเว้นวันดูก่อนนะอาทิตย์แรกนะครับผมแล้วก็จะทามอยเจอไรเซอร์ทับไปด้วยนะครับผมมามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อ่านี่นะฮะข้างในก็เป็นขวดเซรั่มแบบนี้นะครับผม นี่นะของโรจูคิสนะครับผมคือแบบเป็นแบรนด์ของเกาหลีเลยนะที่ผมก็จะใช้แบบทาเฉพาะก่อนนอนนะครับผมเฉพาะตอนกลางคืนนะนะตอนเช้าผมจะไม่ใช้นะครับผมคือจะใช้เฉพาะตอนกลางคืนอย่างเดียวนะผม คือวิธีใช้ก็ใช้แค่ สองถึงสาม หยดนะครับผมทาบริเวณทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะครับผม แล้วก็ผมก็จะทามอยเจอไรเซอร์ทับอีกทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะ โอเคผมหลังจากที่ผมไปล้างหน้ามาเรียบร้อยนะครับผมผมก็จะเริ่มใช้เลยนะอันนี้เป็นการใช้ครั้งแรกของผมเลยนะฮะ โอเค เนี่ยเนื้อเซรั่มก็เป็นแบบ สีใสๆขุ่นๆแบบนี้นะครับผม ผมใช้แค่สามหยดนะ ดูสภาพผิวกัน เนี่ยจะมีรอยสิวรอยแดงนะครับผม แต่สิวนี่ก็มีขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ ทาเลยครับ ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะครับผม เรตินอลนี่ เท่าที่ผมดูมานะก็เขาไม่ได้มีบอกนะแต่ผมลองศึกษาดูนะครับเขาอาจจะมีแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่รู้ว่าจริงเปล่านะแต่เขาว่าเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับผมผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้สบายเลยนะฮะ อ่า โอเคหลังจากที่ทาเรตินอลตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะผมก็จะทามอย ทามอยเจอไรเซอร์ทับนะครับผมผมใช้เป็นมอยตัวนี้นะครับผม เป็นของเลอโฉมนะเนี่ยอันนี้ใช้ไปเกือบจะหมดแล้วนะครับผม คือเติมความชุ่มชื่นแล้วช่วยลดการระคายเคืองผิวนะ ใช้ประมาณนี้นะครับผม ทาสามจุดเลยนะ แบบนี้ ผมชอบทาแบบนี้นะหน้าผากแก้มสองข้างนี่นะ ก็ทาไปเลยฮะ จริงจะทาหนาๆก็ได้นะ แต่ผมชอบทาแบบนี้ บางๆแบบนี้นะครับผม อ่านี่นะฮะอันนี้ผมจะใช้วันเว้นวันนะครับผมทาเฉพาะตอนกลางคืนนะ แล้วก็เดี๋ยววันที่เจ็ดผมจะมาอัปเดตสภาพผิวให้ดูครับว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพผิวตอนนี้ก่อน นี่ฮะรอยสิวชัดมากนะครับผม โอเค ตอนนี้สิวก็ไม่มีนะครับผมมีแต่รอยสิวนะ เนี่ยหน้าผมจะดูหยาบๆนะ รูขุมขนก็กว้างเห็นชัดเลย โอเคผมไงผมก็จะมาอัปเดตผิวเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดมีอาการแพ้หรืออะไรก็ จะมาให้ดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็รู้สึก มันจะ รู้สึกแสบๆหน้านิดนึงนะครับผมหลังจากใช้นี่เป็นการใช้ครั้งแรกของผมนะก็รีวิวตามจริงเลยนะ หลังจากทาไปแล้วก็รู้สึกมันแสบๆตรงตรงเนี้ย นะ โอเค ให้ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม โอเคนะก็ใช้วันเว้นวันนะครับผม ใช้คู่กับ อ่ามอยเจอไรเซอร์ด้วยนะครับผม โอเคครับบ๊ายบายเจอกันวันที่เจ็ดนะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับผมหลังจากที่ผมใช้เรตินอลมานะครับผม อ่า บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้ใช้กันแดดเลยนะครับผม นี่นะฮะ ออกแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะฮะ คือผมไม่ได้ทากันแดดเลยนะ แล้วก็ทาวันเป็นวันนะครับผมใช้เรตินอลนะ โอเคให้ดูสภาพผิวครับ อืมผมรู้สึกว่าผิวมันจะดูเรียบเนียนขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่ะสิวก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ ไหนก็รอดูกันต่อไปนะครับผม นี่ฮะจุดด่างดำแบบชัดเจนเลย สวัสดีครับนี่ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะผมหลังจากผมใช้โรจูคิสเรตินอลไปนะครับผมมามาดูผิวหน้ากันดีกว่านะครับผมเอออยากจะบอกว่า ตั้งแต่เจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ครีมกันแดดอะไรเลยนะครับผมคือใช้แค่ตัวนี้แล้วก็ อ่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็ จะหมดแล้วนะครับผม โอเคเหตุผลที่ผมไม่ได้ใช้กันแดดคือที่ทำงานผมเขาไม่ให้ใช้เครื่องสำอางหรือครีมอะไรทาหน้าเลยนะครับผมผมก็ เลือกเป็นตัวนี้มานะครับเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะคือมันไม่ค่อยไวต่อแสง ยู วี นะครับผมทีนี้ผมก็ใช้ชีวิตปกตินะครับคือแบบออกแดดปกติเลย ก็ หน้าก็ไม่ได้ หมองคล้ำอะไรเลยนะครับผม คือมันโอเคอยู่นะสำหรับผมนะครับผม คือผมก็เลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะเอามาดูผิวหน้าดีกว่านะ คือผมใช้มาคือผมใช้เป็นเอ่อผมใช้วันเว้นวันนะเรตินอลเนี่ยทาเฉพาะกลางคืนนะฮะ โอเค คือหน้าผมก็ไม่ได้แพ้อะไรเลยนะฮะ มามาดู ผิวหน้าดีกว่า เนี่ยผมใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าจะดูใสขึ้นนะครับผม แล้วก็ มันจะดูเรียบเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับตั้งแต่ เออหน้ามันจะดูเรียบเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เนี่ยหน้ามันจะดูใสขึ้นมากเลยนะ แต่รอยสิวก็ยังเห็นได้ชัดอยู่นะครับผม ส่วนเรื่องมันดันสิวไหม มันก็ไม่ดันนะครับผมสิวก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะ มันจะมีขึ้นแต่สิวเล็กๆเนี่ยนะครับผม ขึ้นมานิดนึงนะครับผม นี่นะ มันก็ไม่ได้ดันสิวอะไรเลยนะ เนี่ยโคตรแจ่มเลยนะครับผม โอเคครับเจ็ดวันนะผมหลังจากผมใช้ไป เป็นวันเว้นวันนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะใช้ทุกวันนะผมทาเฉพาะกลางคืนนะ ใช้คู่กับมอยโลโชม อันนี้นะครับผม คือใครใช้มอยตัวไหนก็ได้นะครับผม แต่ผม น่าจะถูกกับตัวนี้นะผมไม่แพ้นะครับผม โอเค ส่วนตอนกลางวันนะฮะ ผมจะใช้แค่เฉพาะตอนนี้นะครับผม เนี่ยเป็นน้ำตบทีทีนะครับผม เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะ โอเคผมก็ หลังจากนี้ผมก็จะใช้ทุกวันเลยผมจะมาอัปเดตอีกทีครับหลังจากผมใช้ครบไปหนึ่งเดือนนะฮะผม โอเค ส่วนกันแดดนี่ผมก็ เวลามันหยุดหรือไปเที่ยวอะไรที่ออกแดดจัดๆนะ ผมก็ อาจจะทากันแดดไปด้วยนะครับผม ก็ต้องดูแลผิวหน้าไปด้วยนะ โอเคครับผมก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับผมที่เซเว่นทุกสาขานะครับผม ราคาเบาๆครับไม่ถึงร้อยนะครับผมโรจูคิสเรตินอลนะครับผมโอเคฮะอันนี้ก็เจ็ดวันนะถือว่าดีนะผิวผมดูใสขึ้นนะหน้าเรียบเนียนขึ้นเลยนะ โอเคครับไงก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กับช่อง nooknana ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม